แน่นอนว่าเราไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวเราก็ต้องการคนอื่นเหมือนกันนะที่จะเป็นที่พึ่งของเรา
ลองมองอะไรที่ที่อยู่ใกล้ๆก่อนคือมองสิ่งที่อยู่ใกล้ๆไม่ได้แปลว่ามองสิ่งที่เราต้องการเราลองมองรอบๆก่อนคือหลายๆคนเวลาพูดถึงแบบเออไม่มี social support เลยแต่เรายังมองคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่มากพอ บางทีเรามองแค่คนที่เราต้องการให้มา
อืม
support เรา
Alljit แอปพลิเคชันเพื่อหัวใจ หากคุณกำลังต้องการใครสักคนที่พร้อมจะรับฟังโดยไม่ตัดสิน มาระบายความในใจได้ทันทีที่แอปพลิเคชัน Alljit ที่นี่เราพร้อมจะรับฟัง ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android แล้วเราจะมาสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กันและกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง แล้ววันนี้ก็อยู่กับรายการพูดคุย และมินก็อยู่กับพี่อีฟนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีฟ
สวัสดีค่ะน้องมิ้น
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะมินกับพี่อีฟก็จะมาพูดคุยกันในถึงเรื่องของการฮีลใจอืมคือจริงๆแล้วการฮีลใจเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เรียกได้ว่าแพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมในปัจจุบันเลยเนาะ
ค่ะ
อืมแล้วก็อยากถามพี่อีฟด้วยคำถามแรกก่อนเลยค่ะว่าการฮีลใจคนอื่นกับการฮีลใจตัวเองพี่อีฟว่าอะไรง่ายกว่ากัน
ค่ะ อืม พี่ว่ามัน อยู่ที่บุคคลด้วยนะบางคนอาจจะรู้สึกว่าการแบบฮีลใจคนอื่นมันดูง่ายกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้อยู่ในจุดนั้นน่ะการที่เราจะแบบแบบไป
อืม
ให้คำพูดปลอบประโลมหรือให้กำลังใจหรือเราจะไปแบบคอย support เขามันดูง่ายกว่าที่แบบ
อืม
เราเป็นคนที่เผชิญเองอย่างเงี้ย แต่ว่ากับบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าการฮีลตัวเองมันดูง่ายกว่าเพราะมันไม่ต้อง contact กับคนอื่น มันอาจจะรู้สึกว่ามันดีที่จะแบบได้ทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยฮีลใจตัวเองมันดูง่ายกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าในมุมมองของตัวพี่เองพี่ก็มองว่าแบบอาจจะเป็นการแบบฮีลคนอื่นน่าจะดูง่ายแล้วก็ดูเข้าถึงได้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอืมอืมแล้วในเรื่องของการฮีลใจอะค่ะพี่อีฟพี่อีฟเองเคยมีประสบการณ์ไหมคะที่
ค่ะ
แบบว่าสมมติพรุ่งนี้เราจะต้องทำงานพรุ่งนี้เราจะต้องเจอกับคนไข้แต่ว่าวันนั้นเราไม่โอเคเลยหรือว่า
อืมอืม
เรารู้สึกแบบเฮ้ยเรายังไม่พร้อมพี่อีฟคิดว่ามีวิธีฮีลใจเบื้องต้นตรงนั้นของตัวเองยังไง
อืมพี่ก็จะ ทำบางอย่างที่อยากจะทำคือคือ
อืม
คือบางทีมันไม่ได้พร้อมในทุกๆวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะแบบเหมือนหาบางอย่างให้ตัวเองรู้สึกสบายใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยเช่น
อืม
เอ่อไปไปกินกาแฟ ที่อยากกินไป เดินเล่นไปดูต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยคือคือทำอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าแบบมันสบายสบายก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
อื
เวลาที่จะฮีลตัวเองพี่จะไม่ค่อย contact กับคนเพราะว่าเหมือนมันมันดูเหมือนมันไม่ได้แบบมีพื้นที่ให้เราแบบนิ่งๆกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่จะชอบอยู่กับตัวเองทำกิจกรรมที่ตัวเองชอบก่อนแล้วก็โอเคเหมือนสุดท้ายก็จะแบบ final กับตัวเองว่าลองฮึบแล้วก็เหมือน ongoing เพราะว่ามันคือสิ่งที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมจริงๆมันมีหลายครั้งนะที่เกิด
อืม
moment แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมอืมอืมคือแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักจิตวิทยาแต่เราเองก็ต้องมีเรื่องไม่สบายใจเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีคำพูดหนึ่งค่ะพี่อีฟที่เขาบอกว่าเวลาคนอื่นอะแบบเวลามีคนเข้ามาปรึกษาเราเราจะหาทางออกให้เขาได้ง่ายมากเราจะตอบได้แบบหนึ่งสองสามสี่ต้องทำแบบนี้แต่พอเป็นตัวเราเองที่อยู่ในปัญหาเรากลับไม่รู้เลยว่าควรจะทำยังไง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
พี่อีฟมีความคิดเห็นยังไงหรือคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
มันอาจจะ มันอาจจะมาจากจุดที่เรา เราไม่ได้อยู่ใน วงของปัญหานั้นน่ะ
อืม
เราก็จะมองได้รอบด้านกว่า เราก็จะเป็นเป็นผู้ดูที่เห็นรอบรอบทิศว่ามันมันควรจะทำยังไงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบไหนที่ควรจะแบบ action อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเลนเราจะกว้างเราจะเห็นอะไรที่มันดูหลากหลายแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราลองลงไปยืนในจุดนั้นน่ะบางทีเราจะแบบเหมือน
อืม
ทุกอย่างมันจะแคบลงทุกอย่างมันจะดูมืดขึ้นมันก็เลยทำให้หลายๆครั้งพอเราไปเจอปัญหาเองเราจะทำอะไรได้น้อยลงเราจะจัดการกับตัวเองหรือมีความหลากหลายทางวิธีการในการที่จะรับมือมันได้น้อยกว่าการที่เราเป็นผู้ดูอะไรอย่างเงี้ยให้ลองนึกภาพถึงเวลาที่เราไปดูฟุตบอลนะคะถ้าเราเป็นผู้ดูฟุตบอลเราจะรู้ว่าอ๋อบอลมันจะไปตรงนู้นบอลจะเป็นอย่างนี้คนนี้ควรจะขึ้นมาตรงนี้
อืม อืมอืม
อะไรก็ตามแต่แต่พอเราลงไปอยู่ในสนามบอลจริงๆอะ เรามองไม่เห็นอะไรนอกจากว่าหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำ เออกับสิ่งที่ทำยังไงให้ตัวเองแบบชนะได้อะไรเงี้ยมันเห็นแค่นั้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงจะคล้ายๆกันกับการที่
อืม อืม
เพราะอะไรเวลาที่เราให้คำปรึกษาคนอื่นหรือพอเห็นปัญหาของคนอื่นมันดูจะช่วยเขาและจัดการกับเขาได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทีนี้พอกลับมาที่ปัญหาของตัวเองอะค่ะพี่อีฟคือ
ค่ะ ค่ะ
บางครั้งมินว่าหลายๆคนมักจะพยายามหาทางออกหรือว่าแก้ไขอยู่แล้วแหละแล้วสุดท้ายแล้วปัญหามันก็ดูจะมีสองทางเนาะว่าเราจะเลือกแก้หรือว่าเราจะเลือกปล่อย
อืม อืมอืม อ่า
เออแล้วมินว่าหลายๆคนจะใช้คำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ต้องไปทำอะไรกับมันก็ได้พี่อีฟคิดว่า แบบเนี้ยเป็นไปได้ไหมมันจะช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่า
อ๋อ พี่ค่อนข้างเห็นเห็นต่างอะเพราะว่าพอมันเกิดอะไรบางอย่างขึ้นอะมันแปลว่าจิตใจเรามันไม่ได้สุขสบาย
อืม อื
หรือมันคงเกิดแบบความขุ่นมัวบางอย่างขึ้นอะ
ม
มันเรียกว่าปัญหา
อืม
ที่เข้ามากระทบจนทำให้เรารู้สึกขุ่นมัว ถ้าเราเอาปัญหา วางไว้หรือแบบเหมือนแค่ยืนมองมันนะสุดท้ายปัญหาจะอยู่ที่เดิมมันแค่ปล่อยเวลาให้มันไปเรื่อยๆแล้วเราจะ จะจำหรือว่าให้ความสำคัญกับปัญหานั้นน้อยลงแต่มันไม่ได้แปลว่าปัญหานั้นถูกจัดการอย่างเงี้ยค่ะอืมมันคงดีกว่าถ้าถ้าเราหยิบมันขึ้นมาจัดการเพราะมันจะได้ไม่ต้องเกิดซ้ำอีก
อืม อืม อืม
อย่างสมมติว่าเรา เราแบบเอาปัญหาวางไว้ตรงนี้อะแล้วเราก็เริ่มลืมแล้วว่ามันเคยมีแต่วันหนึ่งอะมีอะไรนิดหน่อยไปสะกิด ความทรงจำเกี่ยวกับปัญหานั้นหรือมันอาจจะรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำที่ทำให้เราแบบรู้สึกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะปล่อยให้มันผ่านไปเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอ่ะมันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกๆอย่าง
อืม
พี่มองว่าทุกๆครั้งที่มันมีอะไรเกิดขึ้นอ่ะการปล่อย
อืม
ให้มันนิ่งแล้วลงไปจัดการมันอาจจะเป็นคำที่ที่น่าจะเอามาใช้แล้วน่าจะเป็นผลดีกับเรามากกว่าที่จะปล่อยไปเลยแล้วก็ไม่ทำอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่จริงๆถ้าพูดถึงคำถามข้อนี้จริงๆมิ้นค่อนข้างเห็นไปในทางเดียวกับพี่อีฟนะเพราะมิ้นเองก็เป็นคนที่เวลามีปัญหาหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราคิดไม่ตกอ่ะถ้าเราไม่ได้ไปหาข้อสรุปหรือว่าเราไม่ได้ไปดูมันอะไรเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่หายไปไหนอ่ะถึงแม้ว่าเราจะปล่อยมันไว้นานแค่ไหนอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ อืม อืม บางทีมันคาใจด้วยอะแล้วมันก็จะทำให้เราแบบเหมือนตุ่นๆ
อืม อืมอืม <laughs> ตุนตุน
อยู่กับตัวเองแล้วก็จะแบบ เออมันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นพอเราไปทำอย่างอื่นแล้วพอเราได้หยุดนิ่งกับตัวเองมันก็วนกลับเข้ามาอีกอย่างเงี้ยอืมพี่ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เออมันควรมันควรปล่อยแหละปล่อยในช่วงเวลาที่เรายังนิ่งไม่พอแต่พอเราปล่อยไปแล้วเรานิ่งแล้วอย่างเงี้ยก็ควรจะทำงานกับมันสักหน่อยอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบ
อืม อืม
ไม่ต้องกลับมาอีกหรือกลับมาแล้วมันไม่ต้องมาทำร้ายเราได้รุนแรงเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามินว่ามีหลายปัญหาเลยที่แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้จัดการได้ด้วยตัวคนเดียวบางคนก็เลยเลือกที่จะไปปรึกษาพ่อแม่ปรึกษาเพื่อนปรึกษาคนรอบตัวต่างๆอะค่ะพี่อีฟแต่บางครั้งถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่า
ค่ะ
social support สำคัญแค่ไหนแต่สำหรับบางคนคือเขาไม่มีคนนั้นที่แบบอยู่ตรงนั้นสำหรับเขาตลอดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม
พี่อีฟคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะฮีลใจตัวเองหายได้เองโดยที่เราไม่ต้องพึ่งใคร
พี่ว่ามันเป็นไปได้
อื
คือคือที่บอกแบบนี้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าตัวเองทำได้แล้วบอกว่ามันมันมันทำได้
ม อืม
แต่หมายถึงว่าการที่เราจะเรียนรู้ที่จะฮีลใจตัวเองอะ มันคือการที่เรารู้จักตัวเองมากพอว่าอะไรทำให้เราสบายใจขึ้น อืมอะไรทำแล้วเรารู้สึกว่ามันเบา ลงจากความหนักหน่วงที่มันเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมเพราะสุดท้ายแล้วเราเกิดมาเพื่อที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นการฮีลใจตัวเองก็เป็นสิ่งที่พี่มองว่า ใครหลายๆคนก็ควรที่จะสร้างให้กับตัวเองแล้วทำมันได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่ว่ามันจำเป็นด้วยซ้ำที่เราจะแบบ
อืม อืม
ทำบางอย่างกับตัวเองได้ฮีลตัวเองได้โดยที่เราแบบไม่ต้องรอคอยคนอื่นอืมเพราะบางทีการรอคอยคนอื่นผลที่มันกลับมาเหมือนกับที่น้องมิ้นบอกว่าบางที social support อาจจะไม่ได้ตอบความรู้สึกเราณ moment ตอนนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วมินว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาสำหรับหลายๆคนเลยก็คือเวลาที่เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มี social support
อืม
มันอาจจะเกิดเป็นความรู้สึกเหงารู้สึกเศร้ารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบไม่มีใครที่อยู่ตรงนั้นเพื่อฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกแย่แน่ๆอะค่ะพี่อีฟ
ค่ะ ค่ะ
พี่อีฟคิดว่าเราจะจัดการกับความรู้สึกหรือว่ารับมือกับตัวเราเองในช่วงเวลาณตรงนั้นได้ยังไงได้บ้างคะ
พี่ว่ามันต้องกลับมาแบบ หาจุดเริ่มของตัวเองอะคือเวลาที่ที่เรารู้สึกแบบแย่บางอย่างแล้วเราต้องการแบบการฮีลใจจังเลยหรือการที่แบบได้รับการ
อืม
support จังเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆคือหยุดก่อนหยุดคิดถึงมันก่อน
อืม
หยุดคิดก่อนว่าเราจะต้องได้ support จากตรงนี้หยุดก่อนที่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ต้องช่วยเราสิหยุดกับตัวเองก่อนนิ่งๆกับตัวเองก่อนแล้วก็เหมือนเรียนรู้ที่จะที่จะ
อืม
calm down ตัวเองด้วยตัวเองให้ได้ก่อนเนี่ยเพราะตราบใดที่เรายังคงร้องขอกับคนอื่น เดี๋ยวมันเรื่องนี้มันก็เข้ามาเดี๋ยวอันนี้มันก็เข้ามาสุดท้ายมันก็จะทบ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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมพี่ถึงรู้สึกว่าการที่เราหยุดกับตัวเองหยุดความคิดนั้นให้มันนิ่งแล้วเราก็กลับมาสำรวจตัวเองนี่แหละว่าอะไรบ้างที่มันทำให้เราแบบดีขึ้นอะไรบ้างที่เราชอบทำอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเรา enjoy ไปกับมันแล้วมันทำให้แบบไอ้ความตุ่นๆความหม่นๆของเรามันเบาบางลงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะยังไม่ได้หายไปเพราะว่าเราอาจจะต้องต้องลงไปจัดการบางอย่างอยู่แล้วแหละแต่ว่านาทีนี้เรายังไม่ได้พร้อมอืมเราก็แค่
อืม อืม
ต้องทำทำความรู้จักกับตัวเองแล้วก็โอเคดึงศักยภาพตรงนั้นหรือดึงกิจกรรมเหล่านั้นขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองค่อยๆแบบเบาๆลงหน่อยจากความหนักหน่วงที่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแล้วคือบางครั้งอะค่ะพี่อีฟคือบางคนด้วยความที่อาจจะไม่มี
ค่ะ
social support พี่อีฟคิดว่าแบบตรงเนี้ยเป็นปัญหาถึงขั้นที่ว่าจะนำไปสู่ความผิดปกติหรือว่าสภาพจิตอะไรบางอย่างได้ไหมคะ
อืมแน่นอนว่า social support เป็นเรื่องสำคัญเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์เราอยู่ไม่ได้ด้วยคนเดียวอะค่ะ
อืม
คือเวลาที่เราเราต้องการบางอย่างแล้วเราไม่ได้มันก็จะรู้สึกบางอย่างอยู่แล้วแต่ถามว่ามันจำเป็นต้องนำไปสู่สภาวะทางจิตใจที่ผิดปกติไหมมันอาจจะ ไม่ใช่แบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ social support ไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าคนนี้จะผิดปกติไหมถ้า
อืม
ถ้าเขายังอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วเขาก็เรียนรู้ที่จะ heal ตัวเองได้เรียนรู้ที่จะแบบเหมือน standing alone ได้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือคือเราจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาวัดไม่ได้ว่าเขาจะมีความผิดปกติไหมแต่ต้องยอมรับว่าหลายๆครั้ง social support มันก็จะทำให้เราเกิดเป็นแบบความรู้สึกแย่ความรู้สึกไม่มีค่าความรู้สึกว่าเราเราไม่ดีพอ อะไรก็ตามแต่พี่ว่าความรู้สึกแบบนั้นมากกว่าที่ถ้ามันมีเข้ามาบ่อยๆหรือมีมากๆมันอาจจะทำให้เราเริ่มมีความรู้สึกที่มันเป็นแบบสุขภาวะที่มันไม่ปกติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมแล้วก็อันนี้เป็นคำถามเสริมเพิ่มเติมจากมินเองที่รู้สึกว่าอยากจะถามพี่อีฟก็คือ
ค่ะ
พี่อีฟแนะนำไปหลายวิธีเลยไม่ว่าจะเป็นการหาวิธีการ
ค่ะ
calm down ของตัวเองให้เจอหาวิธีการฮีลใจของตัวเองที่เหมาะกับเราให้เจอมินเลยคิดว่าอืมจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการฮีลใจที่เราเราอาจจะตอบไม่ได้เป๊ะๆว่าเออมันต้องทำแบบไหนหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าอาจจะต้องเป็นคุณผู้ฟังที่หาเอง
อืม ค่ะ
อืม แต่ว่าในสำหรับคุณผู้ฟังที่รู้สึกว่าแน่นอนว่าเราไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวเราก็ต้องการคนอื่นเหมือนกันนะที่จะเป็นที่พึ่งของเราพี่อีฟคิดว่ามีวิธีการเข้าหายังไงดีคะที่จะทำให้เราแบบได้มี social support เป็นของตัวเอง
ลองมองอะไรที่ ที่อยู่ใกล้ๆก่อนคือมองสิ่งที่อยู่ใกล้ๆไม่ได้แปลว่ามองสิ่งที่เราต้องการ คือคือเราลองมองรอบๆก่อนคือหลายๆคนเวลาพูดถึงแบบเออไม่มี
อืม
social support เลยแต่เรายังมองคนที่อยู่ใกล้ตัวไม่มากพอ บางทีเรามองแค่คนที่เราต้องการให้มา
อืม
support เราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นกับตัวเองว่าจริงๆหรอว่าเราไม่มีอ๋อแล้วคนที่อยู่รอบๆตัวเราล่ะ พอจะมีใครบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราเริ่มมองหา
อื ม
คนที่อยู่ใกล้ๆตัวโดยที่แบบลดความคาดหวังลงว่าเขาจะต้อง support บางทีเราอาจจะเห็นจากการที่แบบ ความห่วงใยหรอความรู้สึกที่เขาแบบหวังดีกับเราที่มันอาจจะแบบทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นว่าเอ้ยคนเนี้ยก็เป็น social support กับเราได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแล้วก็มองตัวเองอย่างนั้นแหละแล้วเราจะเห็นหลายๆอย่างที่มันแบบมันชัดเจนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมพี่เคยมีแบบ มีวัยรุ่นเป็นเคสวัยรุ่นอะไรเงี้ยเขาบอกแบบนี้เลยว่าเขาไม่มี social support แต่ในขณะเดียวกันแล้วเขามีคุณยายที่แบบทำให้เขาได้ทุกอย่าง
อื ม
แต่คำว่า social support หรือเขารู้สึกว่าไม่มีใคร support เขาเลยเพราะเขามองหาว่าคน
อืม
support เขาจะต้องเป็นเพื่อน
อื
คน support เขาจะต้องเป็นแฟนเพราะฉะนั้น
ม อ๋อ
เขาก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาไม่มีเพื่อนแล้วแฟนเขาไม่ได้ตอบโจทย์เขาอะเท่ากับเขาไม่มีใครที่แบบจะ support เขาเลยแต่ในขณะเดียวกันคุณยายทำเพื่อเขาทุกอย่าง
อื
อืมเพราะฉะนั้นบางทีต้องต้องกลับมาดูด้วยว่าหรือมันเป็นเพียงความคาดหวังจากความต้องการของเราที่เราอยากจะได้จากคนอื่นๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนทำให้ตัวเราเองไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะอืม
ม อืมโอ้โหชอบมากๆเลยคำตอบของพี่อีฟเพราะรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ได้เห็นอีกมุมหนึ่งจริงๆว่าบางทีคำว่าไม่มีอ่ะมันไม่ใช่ไม่มีแต่บางทีมันอาจจะเป็นไม่ตรงกับความคาดหวังหรือเปล่าหรือไม่ตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่าซึ่งแบบคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ฟังและได้คิดตามอืมซึ่งใน
ค่ะ
episode นี้ก็ขอขอบคุณพี่อีฟมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์พี่อีฟมีอะไรที่อยากจะฝากส่งท้ายไหมคะ
ค่ะ ก็คือจริงๆพอเราพูดถึงการฮีลใจอย่างที่น้องมิ้นบอกว่ามันเป็นประเด็นที่หลายๆคนจะดึงมาใช้พี่ชอบใช้คำว่าปลอบประโลมจิตใจมากกว่าแบบเหมือนเราทำอะไรก็ได้เพื่อแบบชโลมให้จิตใจเรามันแบบยังคงชุ่มชื้นมันยังคงรู้สึกดีกับตัวเองได้มันยังแบบเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมันทำให้เราแบบ
อืม
เป็นเป็นคนที่ยังยังคงแบบ connect กับตัวเองได้พี่ว่ามันควรทำในทุกๆวัน อาจจะไม่ต้องรอว่าวันหนึ่งที่เราเจออะไรแล้วเราเริ่มจะมาแบบฝึกการฮีลใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันควรป้องกันไว้ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เกิดคือถ้าเราเริ่มฝึกกับตัวเองในทุกๆวันว่าโอเคแบบการแบบได้กินชาเขียวอร่อยอร่อยการได้เล่นกับแมวมันเป็นแบบอะไรที่มันมันชโลมจิตใจให้เรารู้สึกดีจังเลยเราก็สร้างมันไปเรื่อยๆวันหนึ่งเราเจอปัญหาเราจะวิ่งเข้าไปหาสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น
อืม อืม
โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้ฉันจะฮีลใจตัวเองยังไงดี
อืม
ฉันจะทำยังไงกับตัวเองดี หรือฉันควรจะให้ใครมาเป็น support ของฉันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมพี่ว่าถ้าเราป้องกันได้แล้วเราฝึกมันได้ในทุกๆวัน วันหนึ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเราจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
แน่นอนว่ามินเห็นด้วยกับพี่มากๆเลยว่าการที่เรารู้จักตัวเองมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราตอบคำถามเหล่าเนี้ยให้กับตัวเองได้ง่ายขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมซึ่งใน episode นี้หากคุณผู้ฟังมีประสบการณ์ที่อยากจะแชร์หรือว่ามีวิธีการฮีลใจต่างๆที่อยากจะแชร์ให้กับคุณผู้ฟังคนอื่นๆด้วยก็สามารถทำได้เต็มที่เช่นเคยผ่านการคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะคะซึ่งใน episode นี้มินกับพี่อีฟก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android